สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พาทุกท่าน มาดูการขยายถนนที่บ้านห้วยจันทร์ ตำบลห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งกำลังมีการขยายถนนนะครับ น่าจะเป็นการขยายให้กว้างขึ้นนะครับ หรืออาจจะ เป็น สี่เลนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ บริเวณที่ขยายก็คือบ้านห้วยจันทร์ ตำบลห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณ ทางไปน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังขยายเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางไปยัง น้ำตกห้วยจันทร์นะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ เป็นถนนเส้นที่ จากน้ำตกห้วยจันทร์นะครับ จะไปน้ำตกสำโรงเกียรติก็ได้นะครับ ก็คือไปทะลุออกตรง โรงเรียนอะไรสักอย่างแถวแถวตำบลบักดองนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะครับ แต่เป็นถนนเส้นจากบ้านห้วยจันทร์นะครับ ที่ จะวิ่งผ่านไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยทา แล้วก็ไปทะลุออก อาตรง แถวแถวทางไปน้ำตกห้วยจันทร์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ขออภัยน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ ไปทะลุออกบริเวณใกล้ๆน้ำตกสำโรงเกียรตินั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขยายนะครับกำลัง ดำเนินการนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับสามแยกตรงนี้ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป อำเภอขุนหาญนั่นเองนะครับ ถ้าตรงไปก็จะไปยัง น้ำตกห้วยจันทร์นะครับคุณผู้ชม บริเวณนี้ซ้ายมือเป็นโรงเรียนหมู่บ้านป่าไม้ห้วยจันทร์บ้านห้วยจันทร์ตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ